ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมารีวิวงัวชุดหมู่บ้านแหละครับพี่น้องครับก็มี FC ต่อมาหลาย ว่ารอด 20,000ได้บ่ก็รอดได้ครับพี่น้องครับแต่ว่ารอดได้บ่หลายเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับบ่หลายใหญ่ห้างนะครับผมบอกมองขายเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใด คิดหางัวร้อยนี่เลี้ยงคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับซื้อสองท่านอาจสิได้สามครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวเสื่องมาแล้วถึงสองคมครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาครับเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจทองครับ ผม มาเปิดแบงค์ในราคาที่ถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นงัวตรวจทองแล้วมันก็สิ บ่ได้ในราคานี้ครับพี่น้องครับขอนำเรียนตรงๆวางสิครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับบ่หลายใหญ่ห้างครับแม่ลูกผูครับ งัวลูกแรกนะครับแม่กะบ่สูงหลายแม่ไทยกลางบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องครับสูง125บวกไปหา130บวกลบนี่ครับพี่น้องครับ บ่เกินนี้ครับลูกชายอายุ4 เดือนบวกนี่ครับพี่น้องครับ ลูกไส้นะเนื้อแน่นๆ นี่ตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับ เชียงผูกร้านได้นะครับพี่น้องครับบ่ต้องย่านฟึดฟัดครับพี่น้องครับ แม่ก็สมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับ ซื้อสองท่านอาจสิได้สามนะครับมองขายเลยครับพี่น้องครับ19,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมึงครับพี่น้องครับผมก็รีวิวมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับ ครับปล่อยให้กินแบบ บุฟเฟ่ต์เลยครับอยู่นี่ครับพี่น้องครับงัวอารมณ์ดีทุกตัวแน่นอนครับพี่น้องครับ งัวบ่ได้ผูกบ่ได้ลามเพิ่น เพิ่นก็บ่หนีไปไสเด้อครับพี่น้องครับก็ล้อม รั้วไว้นี่ครับรั้วไฟฟ้าครับแต่ว่าก็ ผมกับปล่อยไฟฟ้าตั้งแต่2 มื้อแรกมามื้อนี้ผมบ่ได้ปล่อยครับผมปล่อยงัวออกมาทดลองมึงเพิ่นก็บ่ออกไหมครับพี่น้องครับ แสดงว่าเพิ่นรู้จักเพิ่นย่านแล้วเพิ่นก็เลยบ่ออก นี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้เด้อครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าเพิ่นก็แจ้งมาว่าเสื่องแล้วผ่านรอบได้2 เดือนกว่าแต่ว่าผมบ่ได้ตรวจท้องครับเอาไป 19,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับนี่ครับมันราคาครับพี่น้องครับส่งฟรี200 กิโลเมตรท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ มามังคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกผูกันครับลูกผสมสวยๆน้ำนมแม่ดีแม่อ้างๆหนาๆแม่125บวกไปหา130บวกลบกันครับพี่น้องครับ คมนี่แม่ก็เสื่องหรอครับพี่น้องครับเสื่องได้3 เดือน ลูกไส้อยู่4 เดือนครับ ครับลูกผสมบีบเลียนี่ครับพี่น้องครับสวยๆครับ นี่ครับงัวไทยถ้าใจลูก งามนี่ก็ว่ามันคักอยู่หรอครับพี่น้องครับนี่ครับบางฟาร์มกะ นำแม่ไทยเข้าไปเป็นลูกผสมนี่ครับนี่ครับลูกผสมออกมานี่มันอีกเกินโตแม่เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเชื่อดีๆเลือดดีๆครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ก็เอาไป19,000 บาทครับนี่ครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่อ้างๆหนาๆดูกหมูนี่ครับพี่น้องครับเชื่องผูกร้านได้ครับ นี่ครับซื้อสองท่านอาจสิได้สามเพื่อนครับพี่น้องครับแค่19,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกทั้งสองโคมก็ได้ครับ งัวสี่โตเอาไปในราคา35,000ครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ แค่35,000เด้อครับถ้ายกถ้าแยกโคมละ19,000 บาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจการเน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกล่าวว่าค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมาผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองนะครับแต่ผมไม่ได้รับก็แสดงว่าผมจะ เกี่ยวหญ้าหรือว่าตรวจสอบความเรียบร้อยรั่ว ล้อมงัวอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับยางรอๆแลๆอยู่นี่แหละโทรศัพท์ก็สิอยู่หน้ารถมอไซค์ครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองคลิปนะครับพี่น้องครับเพราะว่าคลิปเฮาถ่ายทำแบบเรียลไทม์แบบสดๆแล้วก็ลงพอให้พ่อแม่พี่น้องในเมือง มองดีก็ลงมองบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองเพื่อ พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมคลิปของทางช่องนี้สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับ บ่แม่นว่าไปตัดต่อเอาแต่หม่องดีๆมาลงครับหม่องบ่ดีผมก็ลงให้เมืองเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวร้อยนี่ เริ่มหายากแล้วครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าดีใส่ช่องเจ้าของนี่ครับพี่น้องครับพี่น้องลองสังเกตตามมึงครับพี่น้องครับเริ่มหายากแล้ว งัวรอด20,000เนี่ยไทยกลางบ้านเฮานี่เริ่มหายากเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่า ผู้เพิ่นมีงัวร้อยนี่เพิ่นก็มีหม่องเลี้ยงหม่องปล่อยแล้วเพิ่นก็บ่อยากขายมากครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ นอกจาก ขาประจำกันนี่หลีต่อข้อกับพ่อไปขอแบ่ง มาลงให้พี่น้องได้เมืองครับพี่น้องครับ ครับ โคมละ19,000ถ้าแยกเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ายก35,000ครับ กฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลีกับจังโทษมาเด้อครับให้เห็นใจ ซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทางข้อเข้ากับบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับ ส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงทุกโคมครับพี่น้องครับ นี่ครับมันราคาครับพี่น้องครับ แบบสดๆเลยครับพี่น้องครับบทบ่มีคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ ครับแชร์โคมละ19,000 บาทด้วยครับย้ำอีกที่ครับ ส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทาง ครับฮอดบ้านฮอดซองกะจงจ่ายเงินกันครับพี่น้องครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับไกลก็200 กิโลเมตรเฮากับส่งได้ครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเจียดกะยุ่นยวนกันไป แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียดท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมัน ทางขอกเขานํครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าอยู่300 กิโลครับกะสิ เอาราคานี่ก็บ่ไหวครับพี่น้องครับขาดทุนแท้แน่นอนครับกำไรหลักร้อย ไปเติมน้ำมันออกไปอีกโอ้บ่ยั่งหยังครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับด้วยความสัตย์ซื่อครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้กะ ฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านวันในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ทีมงานหางัวเฮานำนะครับพี่น้องครับ พอได้มีกำลังใจ หางัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ถูก ส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับสำหรับช่อง YouTube ของเฮาครับกับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ